สูตรเซียน VI รุ่นใหม่ ถูกที่ ถูกเวลา ถูกตัว หนังสือสำหรับสายลงทุน เขียนโดยเซียน VI เมืองไทย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โดยเล่มนี้ได้รวบรวม 30 บทความที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกสนามลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งเนื้อหาก็มีตั้งแต่ตัวอย่างการลงทุน ทิศทางการลงทุน สภาวะหุ้นในปัจจุบันและในอดีต ผ่านประสบการณ์ตรงจากการลงทุนของดร.นิเวศน์ รวมไปถึงสิ่งที่ต้องเสริม และสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเฝ้าระวัง กับความผันผวนของตลาดหุ้น นอกจากนี้ยังมีเทคนิคและคำแนะนำเรื่องการลงทุนต่างๆ เช่น การเสาะหาหุ้นต่างประเทศ การเล่นหุ้น corner แตก ทฤษฎีแมลงสาบในตลาดหุ้น พังเพราะผู้บริหารเล่นหุ้น และหุ้นหมายเลขหนึ่งของเวียดนามเป็นต้น ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเซียน VI รุ่นใหม่ หรือรุ่นเก่า เล่มนี้จะช่วยเสริมความมั่นใจก่อนการลงทุน ให้คุณเลือกลงทุนได้อย่างถูกที่ ถูกเวลา และถูกตัว